สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้ง วันนี้เวลา 15:14 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวมาเรเดลกาเมนโมเรโนไรมุนโดซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรสเปนประจำประเทศไทย นางเจสกา กัสเปโรนีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงซานมาริโนสาธารณรัฐซานมาริโนเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐซานมาริโนประจำประเทศไทย นายอับดุลอาซิด อาบูคูฟซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐปาเลสไตน์ประจำประเทศไทยคนแรก นายอับเดลอิลาเอลอุสนีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรโมร็อกโกประจำประเทศไทย นายอันเดโฟ โคเซ กาเซีย กอนซาเลสซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโคลอมเบียประจำประเทศไทย นางติติ อามินาปาดีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐซูรินาเมประจำประเทศไทยคนแรก วันนี้เวลา 12:42 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกส่งจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารหอสมุดทรงเปิดนิทรรศการวิชาการของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและสถาบันต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนรวม 26 สถาบันนำเสนอผลงานวิจัยในด้านต่างๆทั้งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์ประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์และการทหารตลอดจนผลงานที่ได้รับรางวัลผลการวิจัยดีเด่นของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยประจำปี 2556 เพื่อสร้างพลังทางวิชาการให้เข้มแข็งเสริมศักยภาพของกองทัพตอบสนองความก้าวหน้าทางวิชาการให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจและสังคมเป็นประโยชน์ต่อกระบวนการพัฒนาการเรียนรู้ร่วมกันและการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ต่อมาเวลา 16:12 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานประชุมคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาครั้งที่ 1/2556 ที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาในการนี้พระราชทานเหรียญที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิในปีนี้วาระการประชุมมีเรื่องที่มูลนิธิได้รับบริจาคที่ดินจากผู้มีจิตศรัทธา10 แปลงสรุปกรรมสิทธิ์ที่ดินของมูลนิธิใน 51 จังหวัดเนื้อที่รวมกว่า 9,457 ไร่ซึ่งสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาได้นำที่ดินดังกล่าวไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจนถึงขณะนี้มีโครงการในความรับผิดชอบ 251 โครงการปีที่ผ่านมาได้ปรับปรุงระบบการบริหารงานโครงการพัฒนาของมูลนิธิในกลุ่มงานบริการการพัฒนากลุ่มงานธุรกิจเพื่อสังคมและกลุ่มงานศึกษาและพัฒนารวมทั้งนำระบบบัญชีและการเงินมาทดลองใช้ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในส่วนร้านพัดพัดของมูลนิธิชัยพัฒนาได้เพิ่มช่องทางจำหน่ายสินค้าไปตามสถานที่ต่างๆและยังเปิดร้านพัดพัดสาขาใหม่ที่สวนมิ่งมงคลจังหวัดสระบุรีที่ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองบัญชาการกองทัพไทยและที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงฝึกซ้อมกู่เจิงกับอาจารย์ฉางจิ้งเป็นวันที่ 3ทรงทบทวนบทเพลงให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นและมีความสมบูรณ์พร้อมในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 6
วันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 15:10 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จลงณห้องทรงงานโรงแรมที่ประทับ พระราชทานพระวโรกาสให้อาจารย์ฉางจิ้งเฝ้าถวายการสอนเป็นวันที่ 3 ก่อนที่จะทรงฝึกซ้อมกู่เจิงร่วมกับวงออเคสตรา Symphony China National Opera and Dance Drama Company ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยชิงหัวณกรุงปักกิ่ง ซึ่งเป็นสถานที่จัดการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 6 โดยจัดแสดงรอบปฐมฤกษ์ในวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 สำหรับในวันนี้อาจารย์ฉางจิ้งได้ถวายการสอนทบทวนบทเพลงดวงทิพย์ แคนลำโขง Perfect และ Missing ทุกบทเพลงทรงเล่นได้ดีเยี่ยม ส่วนการฝึกซ้อมร้องเพลงดวงทิพย์บทเพลงในพระนิพนธ์ในพระองค์ ในเนื้อร้องบางท่อนจะทรงร้องเป็นภาษาจีนซึ่งค่อนข้างยาก ทั้งนี้ทรงพยายามฝึกซ้อมทุกวันจนคล่องแคล่วขึ้นมาก โดยอาจารย์ฉางจิ้งมั่นใจว่าการแสดงในครั้งนี้จะสร้างความประทับใจให้แก่ผู้เข้าชมในพระปรีชาสามารถในการทรงเครื่องดนตรีกู่เจิง พร้อมกับทรงขับร้องเพลงดวงทิพย์เป็นภาษาจีน นอกจากนี้ยังทรงซ้อมเพลงยามเย็น ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีความพิเศษ โดยทรงฝึกจังหวะการเล่นได้คล่อง มีความพริ้วไหว และทรงถ่ายทอดอารมณ์ได้เป็นอย่างดี โดยจากการที่ทรงทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักนั้น ทรงมีพระประสงค์ที่จะใช้ดนตรีเป็นสื่อกลางในการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนที่มีมาอย่างยาวนาน รวมถึงความร่วมมือกันระหว่างทั้งสองประเทศในทุกๆด้าน เวลา 18:30 น.เสด็จลงณอาเรียโรงแรมที่ประทับ พระราชทานพระวโรกาสให้นายวิบูลย์คูสกุล เอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำ พร้อมกับจัดเลี้ยงคณะผู้แทนทางวัฒนธรรมไทย ประกอบด้วยกรมศิลปากร คณะภัทราวดีมีชูธน และสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์โอกาสนี้ทรงกู่เจิงในเพลงเดือนเพ็ญ เลค และชุนเจียหวาเย่เย่ พระราชทานแก่เอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐประชาชนจีน และคณะผู้แทนทางวัฒนธรรมไทย ที่มาร่วมเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทย ในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 6 ที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณกรุงปักกิ่ง เมืองหางโจวและนครเซี่ยงไฮ้อีกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
ค่ำวันนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2556 ที่มูลนิธิวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารร่วมกับมูลนิธิสุขุโมบิกริมและเครือโรงพยาบาลกรุงเทพจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินทรงเป็นศูนย์รวมใจของประสงค์นิกรชาวไทยทั้งประเทศ และในวันนี้เวลา 11:13 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จไปมูลนิธิส่งเสริมการพัฒนาบุคคลศูนย์เมอร์ซี่ในพระอุปถัมภ์ประทานเลี้ยงอาหารในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 9 ธันวาคม 2556 และวันขึ้นปีใหม่ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงของเด็กบ้านเมอร์ซี่และเด็กปฐมวัยจากนั้นประทานเลี้ยงอาหารแก่เด็กประกอบด้วยก๋วยเตี๋ยวราดหน้าทะเลหมูสะเต๊ะขนมจีบสาคูเปียกและผลไม้พร้อมส่งเยี่ยมเด็กอนุบาลตามห้องเรียนต่างๆมูลนิธิส่งเสริมการพัฒนาบุคคลตั้งโดยบาทหลวงโจเซฟ เอช ไมเออร์ในปี 2515 ให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ในชุมชนแออัดไม่เลือกชนชั้นชาติศาสนาต่อมาอีก 2 ปีเริ่มตั้งศูนย์ส่งเสริมการพัฒนาบุคคลศูนย์เด็กปฐมวัยในชุมชนคลองเตยและขยายศูนย์เด็กปฐมวัยสู่ชุมชนอื่นๆทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้ความช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ยากไร้ทั่วไปในชุมชนจัดหาทุนการศึกษาแก่เด็กยากจนต่อมาในปี 2552 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์จึงเพิ่มชื่อมูลนิธิว่ามูลนิธิส่งเสริมการพัฒนาบุคคลในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา วันนี้เวลา 16:12 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปวัดบุคโลเขตธนบุรีส่งยกช่อฟ้าอุโบสถและช่อฟ้าวิหารที่พุทธศาสนิกชนร่วมใจกันจัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาวัดบุคโลสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า 230 ปีสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีได้รับพระราชทานวิสงคามสีมาในปี 320 บูรณปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 มีโบราณวัตถุและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ เช่นพระพุทธมงคลทศพลมุนีเป็นพระนาคปรกประดิษฐานอยู่ณศาลาจตุรมุขของวัด ภายในอุโบสถประดิษฐานหลวงพ่อแพรพระประธาน พระพักตร์เปล่งปลั่งงดงาม ชาวบ้านเคารพบูชาพุทธศาสนิกชนอย่างนิยมมากราบไหว้เพื่อให้ทำการค้าเจริญรุ่งเรือง พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงลงแข่งขันขี่ม้าประเภทศิลปะการบังคับม้า พร้อมด้วยคณะนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยที่กรุงเนปิดอร์สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา
ภายหลังการแข่งขัน คณะคนไทยที่ร่วมถวายกำลังพระทัยในการแข่งขัน ต่างแสดงความยินดีกับผลงานที่ทรงม้าได้ดี มีข้อผิดพลาดน้อย ทรงคุมสติและสมาธิได้ดี แม้ม้าจะมีอาการตื่นเกรงสนามบางช่วง แต่ทรงคุมสถานการณ์ได้ดีพอสมควร เมื่อการแข่งขันเสร็จสิ้น คณะกรรมการจะนำคะแนนที่ดีที่สุด 3 คนของแต่ละทีม มาเฉลี่ยเป็นคะแนนของทีม เพื่อหาทีมที่ชนะ โดยทีมชาติไทยได้อันดับที่ 5 สำหรับเหรียญทองได้แก่ทีมชาติอินโดนีเซีย เหรียญเงินได้แก่ทีมชาติเมียนมา และเหรียญทองแดงได้แก่ทีมชาติสิงคโปร์ จากนั้นได้ประทานสัมภาษณ์แก่คณะสื่อมวลชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยมีพระดำรัสถึงความรู้สึกในการแข่งขัน โดยทรงหวังติด1 ใน 12 คนที่จะเข้าแข่งขันประเภทบุคคล และคว้าเหรียญให้กับคนไทย
ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองติด1 ใน 12ที่จะแข่งพรุ่งนี้ ถ้าท่านหญิงติด1 ใน 12ก็แก้เหรียญให้ได้ ถ้าเกิดรอบนี้ได้ทองก็ทองไปก็ โอเคนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเงินทองแดงมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดท่านหญิงติด หรือใครคนใดคนหนึ่งที่ติด1 ใน 12เนี่ย จะพยายามคว้ามาให้ได้ เพราะว่า ส่วนตัวเนี่ย test บุคคลน่ะค่อนข้างจะเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ไม่รู้เรื่องม้า อันนี้ท่านหญิงคือท่านหญิงตอบในมาตรฐาน ของม้าที่กรุงเทพ กับม้าที่เมืองนอกท่านหญิงไม่กล้าประเมินกับม้าที่นี่
และหลังจากแข่งขันประเภททีม จะมีการนำคะแนนของนักกีฬาแต่ละคนของทุกชาติมาเรียงลำดับ โดยนักกีฬาที่มีคะแนนที่ดีที่สุด 12 อันดับ จำกัดให้ทีมชาติละไม่เกิน 2 คน จะทำการแข่งขันประเภทบุคคลในวันพรุ่งนี้เพื่อหาผู้ชนะต่อไป โดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงทำคะแนนได้ดี และจะทรงลงแข่งขันกับนายเทวินมานะธัญญาในวันพรุ่งนี้
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ